สบานี้ทุกคนตอนนี้เขามาอยู่ที่เพ <c oughs> ื่อนนะคะหลังจากเข้ามาแต่ป่าเป็นเวลาแบบตอนนี้ก็ทำเลยคน <c oughs> <c oughs> นี่ฮะคนบอกว่าทุกคนแบบคงสสิยจจมันถ่ายนะนี่นี่ฮะนี่ห้องนกกระจอกต้องถ่าย ว,ว้าวนี่ฮะมาบงไก่เข็บเข็บเข็บเขบนี่ฮะนี่ก็เป็นไก่เขานี่คองเทะนี่คือคลองเถว,ว้าวนี่คองเถะเลยจัเียว,ว้าว พิ่พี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  ตัวนี้เป็นเขาว้าวตอนนี้นี่ฮะอะไตัวนี้วะนี่ว่ามันเป็นเขาอะไรตัวนี้ก็แม่เหรอของเขาเหรดตัวนี้ไงอ่ะ นี่ฮะชุนี่นี่ตานี่กส่เหรอนี่ฮะท้าถาโตอยู่นี่ฮะ ตอนนี้ฮับกลับป่าเลยทุกคนเดี๋ยวฮับกลับไปอยากแล้วมีกลับเลย